ก็สวัสดีทุกท่านนะครับก็ข้อนี้เป็นข้อสอบอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับข้อสอบอัปเดตเราจะแบ่งเป็นช่วงเป็นช่วงเป็นช่วงสับไปสับย่อยสับทีนะครับเพื่อจะให้ทบทวนได้ง่ายเนาะคนไหนก็ที่มาทบทวนเนี่ยผมพยายามดึงเวลานะครับผมว่าไอ้ถ้าใครเห็นโจทย์เนี่ย เป็นรูปหน้าปกเนี่ยผมไม่ได้แต่งรูปผมต้องขออภัยทีนะครับเนื่องจากมันอัดคนเดียวแล้ว ก็ใส่อย่างนี้ไปเลยนะครับก็มีรูปหน้าปกเห็นรูปนะครับรูปไหนสนใจเราก็ค่อยกดเข้ามาทำข้อไหนกดเข้ามาดูนะครับผมถ้าไม่ลำบากอะไรก็กด playlist นะครับเปิดเสียงเสียบหูฟังพันหูฟังแล้วก็โยนลงเตียงทิ้งไว้ซะนะครับผมเพื่อเป็นการเพิ่มยอดวิวนะครับแล้วก็ ยอดชั่วโมงเฉลี่ยให้กับเรานะครับอ่ะพอแล้วนะครับผม45วิก็เพียงพอแล้วนะครับผมสำหรับคนที่กดเข้ามาดู โอเคครับทุกท่านครับข้อนี้เป็นตัวแกน y เหมือนเดิมนะครับผมก็ยังอยากพิจารณาออกมาในลักษณะที่เป็นรูปแบบที่ค่อนข้างง่ายและก็สะดวกสบายนั่นก็คือรูปสามเหลี่ยมของเรานั่นเองผมยังคิดออกมาเป็นแบบรูปเดิมนะครับคิดออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมก็เหมือนเดิมนะครับว่าคนไหนที่เขาชอบพิจารณามาเป็นรูปคนไหนที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับทวนอีกทีหนึ่งว่า ถ้าชอบพิจารณาออกมาเป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วค่อยลบออกมาจากสามเหลี่ยมเล็กๆสองชิ้นนี้นะครับผมก็ได้ไม่มีปัญหานะครับไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ว่าเราจะพิจารณาออกมาเป็นรูปออกมาเป็นรูปสามเหลี่ยมเล็กๆนะครับสองรูป เห็นไหมทุกท่าน ออกมาเป็นสามเหลี่ยมสองรูปกับสามเหลี่ยมใหญ่ พิจารณาออกมาเสร็จแล้ว1 composite เราจะทำตาม step ที่ง่ายที่สุดไม่ต้องคิดอะไรมาก ตัดรูปมาเป็นรูปที่เราสนใจ เป็นรูปที่เรารู้เสร็จปั๊บไปเช็คต่อครับว่าไอ้ตัว centroid มันอยู่ตรงไหน กรณีอย่างนี้ผมจะเช็ค centroid ให้อยู่ในรูปที่ shift ออกมาจากแกน y นะครับเอาอยู่ประมาณนี้แหละ1/3นะครับและก็อยู่ประมาณนี้แหละนะครับ1/3ออกมานะครับและก็อยู่ตรงกลางของรูปสี่เหลี่ยม ไปเช็คดูอีกทีว่าเราต้องพิจารณาว่าไอ้ตัว centroid เนี่ยมัน shift ออกไปจากแกนกี่นิ้วกี่นิ้วหรือเปล่าก็ไปพิจารณาว่าเฮ้ยเขาพยายามให้เราไปหารอบแกน y โป๊ะเชะแล้วฮะหารอบแกน y แสดงว่าการหารอบแกน y เนี่ยไอตัวแกนไม่ผ่านแนว centroid ตัวไหนเลยต้องใช้ทฤษฎีแกนขนาน พอเราระบุออกมาว่าเป็นทฤษฎีแกนขนานเราก็ใส่ออกไปเลยฮะว่าไอทฤษฎีแกนขนานในรอบแกน y เนี่ยมันคือเอาผลรวมของแต่ละตัวนะคุณนะที่เป็นรอบจุด centroid ผมให้เป็น y prime แล้วกันบางคนใช้ c อะไรก็แล้วแต่นะครับผม และไปบวกกับ ad ตรงนี้เป็น adx ยกกำลังสอง เขาใช้เป็น adx ยกกำลังสองเนื่องจากมันวัด มัน shift ออกมาขนานแกนเนี่ยมันวัดออกมาเนี่ย มันวัดเข้าไปเนี่ย ลักษณะการวัดเนี่ยมันวัดขนานกับแกน x โอเคไหมครับ แต่ไม่เป็นไรครับผมบอกว่าคนไหนไม่ชินก็ค่อยมาเขียนให้ก็ได้ตอนที่เราจะเขียนใส่ข้อสอบนะครับเราก็เขียนดีไปอย่างนี้แหละเพราะทฤษฎีแกนขนานก็คือมันย้ายแกนเนี่ยแกนขนานเนี่ยเห็นไหมย้ายเข้าไปหาเนี่ยฮะ ลักษณะการวัดระยะทางมันขนานกับตัว x แต่ว่าแกนเนี่ย อ่ะ โอเคครับทุกท่านครับ โอเคล่ะเราก็บอกว่าเฮ้ยถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราต้องรู้แล้วล่ะว่าไอ้ตัว centroid เนี่ยมัน shift เข้าไปหาเขายังไงนะครับ เราก็เลยเอา1ส่วน3กับ1ส่วน3คุณอย่าไปคิดอะไรมากสินะครับผม ก็เริ่มเลยไปดูตัวที่1ก่อนครับมัน shift เข้าไปเท่าไหร่ เราบอกว่าเฮ้ยไอ้ฐานเนี่ยมันยาว6นะ มันเข้ามาเนี่ยจากฐานเนี่ย1ส่วน3ของ6ก็6คูณกับ1ส่วน3 1ส่วน3ของ6ก็คือ นะครับ1ส่วน3ของ6มันก็คือ2ไงครับทุกท่านแสดงว่าจากนี่ถึงเนี่ยมันเข้าไป2แสดงว่าที่เหลือนี่2ส่วน3ของ6มันก็คือ4ครับระยะแบบนี้สำคัญนะครับ ทุกท่านครับไปดูสามเหลี่ยมครับไอ้สามเหลี่ยมเราว่าไอ้1ส่วน3เนี่ยไอ้ตัว centroid มันวัด1ส่วน3ขึ้นมานะครับจากฐานวัด1ส่วน3ออกไปนะครับอยู่บริเวณนี้ แต่ระยะที่เราต้องการไปใส่ในทฤษฎีแกนขนานคือระยะนี้ครับ เราบอกว่าไอ้จากไอ้ตัวด้านนี้ขึ้นมาเนี่ย6คือ1ส่วน3ของ6ก็คือ2เหมือนกัน เพราะฉะนั้น2ครับ ไปบวกครับ ไปบวกกับระยะบริเวณนี้ครับคือ6ครับ2บวก6เดชะบุญครับมันคือ8ครับทุกท่าน มันคือ8นะครับผม อีกตัวหนึ่งก็ง่ายเลยตัวสี่เหลี่ยมเนี่ยนะครับครึ่งหนึ่งนะครับก็คือครึ่งหนึ่ง6ก็คือ3แค่นี้เพียงพอแล้วสำหรับการทำคนที่จะใส่ dimension เยอะกว่านี้ก็สุดแล้วแต่นะครับแบ่งรูปให้ดูอีกสักเล็กน้อยนะครับรูปก็เป็นรูปที่1แล้วกันเนื่องจากเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะครับรูปที่2และก็รูปที่3เอาเลยแล้วกันไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ถ้ามีหลายรูปขึ้นไปนะครับมีหลายรูปและลักษณะที่มัน ไม่ผ่าน centroid นะครับผมก็แนะนำว่าให้เราไปคิดออกมาในลักษณะที่เป็นนะครับในลักษณะที่เป็น segment segment นะครับเป็นรูปรูปที่1รูปที่2รูปที่3แต่ผมก็ขออนุญาตเขียนเป็น segment ละกันเพื่อจะให้คล้ายๆกับตัวในตัว text ที่เราใช้อ้างอิงนะครับเวลาที่เราเปิดเข้าไปดูใน text จะได้ ไม่สับสนนะครับโอเคครับผมอันนี้ก็กลายเป็น A ครับ in ยกกำลัง2เด้ออย่าลืมนะครับอันนี้ก็กลายเป็น D ครับโจทย์เขาจะห้อยเป็น dx เนาะนะครับ ก็กลายเป็น in กำลัง in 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 เฉยๆระยะระยะครับผมอีกตัวนึงก็เป็น i ครับ i นะครับ i ที่ผ่านตัว centroid ให้เป็น iy ก็ได้แต่ว่า in เป็น in กำลัง4นะครับอีกตัวหนึ่งก็คือ d x กำลัง2นะครับอันนี้ก็ออกมาแล้วก็เป็น in กำลัง4แต่ i ทั้งหมดต้องเอา2ตัวนี้มาบวกกันนะครับ i ทั้งหมดเนี่ยต้องเอา2ตัวนี้มาบวกกันแสดงว่าคำตอบของเราเนี่ย คำตอบของเราจะออกมานะครับก็คือ i ที่เราต้องการนั่นเอง iy แล้วกันนะครับเนื่องจากเราต้องการ iy โอเคล่ะ ขออนุญาตเลยแล้วกัน ตัวแรกครับ ตัวแรกเป็น segment แรกครับ segment ที่ 1 แล้วก็บอกว่าพื้นที่ก็กว้างคูณยาวครับ6คูณ6ระยะ shift ออกมาเป็น dx ก็คือครึ่งหนึ่งของ 6 คำตอบก็คือ 3 i คือ1ส่วน12ครับ อันหนึ่งกำลัง 1 อีกตัวหนึ่งกำลัง 3 เช็คครับ ตัว y ครับ ตัวขนาน ตัว y ครับ ขนานก็ 6 ครับ ตัวตั้งฉากก็ 6 ตัวตั้งฉากยกกำลัง 3 ตัวขนานยกกำลัง 1 AD กำลัง 2 ครับผม ก็คิดออกมาทุกท่านก็จะได้มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ครับ กดเครื่องคิดเลข ถ้าคนไหนทำข้อนี้มาต่อเนื่องก็เหมือนกันกับข้อก่อนหน้านี้เลยเนาะ ตัวเลขตัวเดียวกันคือ 3 2 4 ครับ เสร็จสับจับบวกกันครับ 2 ตัวนี้ครับ ออกมาก็กลายเป็น 2นี้บวกกันออกมาก็กลายเป็นครับ ออกมากลายเป็นเท่าไหร่เอ่ย ออกมากลายเป็นก็ออกมากลายเป็น 4 2 3 ครับผม ไม่บัง นะ 4 3 2.0 พูดผิด 4 3 2.0 ครับผม โอเค ได้มาก่อนเป็นตัวแรกนะครับ 432.0 เดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นให้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอเช็คไอตัวรูปก่อนนะครับผม ตัวหนึ่งเป็นตัวที่2ครับ เป็นตัวที่2เป็นสามเหลี่ยมรูปเล็ก สามเหลี่ยมคือเศษ1ส่วน2คูณฐาน ฐานคือ6คูณสูงคือ3ทันไหมไอตัวสามเหลี่ยมเล็กเช็คมาแล้วคือไอมันวิ่งเข้าไปเนี่ยสามเหลี่ยมรูปนี้นะ วิ่งขึ้นไปเนี่ยชิปไปหาแกนคือ4ไอตัวนี้ก็คือ1ส่วน36ครับ ตัวหนึ่งกำลัง1อีกตัวหนึ่งกำลัง3ตัวไหนกำลัง1ตัวไหนกำลัง3เสียบแกนเข้าไปตัวขนานกับแกนกำลัง1ตัวด้านที่ตั้งฉากกับแกนกำลัง3แสดงว่าก็กลายเป็น3กับ6ยกกำลัง3ไปบวกกับ AD ยกกำลัง2นั่นก็คือทฤษฎีแกนขนานของเรานั่นเอง ทฤษฎีแกนขนานบอกมาก็คือ144ครับ144 16คูณกันกับ9ใช่ปะนะครับ9 9 4 9 6ดิโอเคครับโอเคครับผม <laughs> 162ครับได้ออกมา162.0 นะครับ โอเคครับ อีกตัวนึงเป็นตัวที่3ครับทุกท่าน เดี๋ยวคำตอบเดี๋ยวผมจะเลื่อนให้ขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตัวที่3คือเศษ1ส่วน2คูณฐานคูณสูงครับ9คูณ6ครับ ตัวที่ชิปเข้าไปครับคือ8ครับทุกท่าน คำตอบของเราคือ1ส่วน30 i ของเราคือ1ส่วน36ครับ อันหนึ่งกำลัง1อีกตัวหนึ่งยกกำลัง3ครับ เสียบแกนครับ ตัวกำลัง1ครับคือตัวที่ขนานครับ ตัวที่ขนานของเขาก็คือ9ครับผมเนี่ย9นะครับทันเนาะนะครับ ตัวตั้งฉากครับ ตัวตั้งฉากก็คือ6ครับ โอเคนะครับผมขอเลื่อนขึ้นแล้วนะครับผม โอเคครับดังนั้นคำตอบของเราคือ AD ยกกำลังสองไอตัวแกนขนาน AD ยกกำลังสองAD ยกกำลังสองก็คือกลายเป็น 1728 คิดออกมาเอา 2 ตัวนี้มาบวกกันก็จะได้คำตอบออกมากลายเป็น 17 นะครับ 1782.0 ดังนั้นครับ I รวมนะครับ I รวมก็คือเอาตัวที่ 1 บวกตัวที่ 2 บวกตัวที่ 3 รอบแกน y เดชะบุญครับผม รอบแกน y คำตอบมาก็เป็น 2 3 ครับ 7 6 อิน กำลัง 4 นะครับดังนั้นทุกท่านก็พยายามครับผมไม่ยากแล้วนะผมว่าถ้ามาถึงข้ออย่างนี้แล้วทุกอันนี้เป็นขนมนะครับขนมแมวนะครับผมขนมแมวเลยนะครับก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่แล้วก็พยายามเช็คไปเรื่อยๆทำให้คุ้นมือครับผมทำให้คุ้นมือมันต้องเจอโจทย์เยอะๆนะครับก็จะเชี่ยวชาญเรื่องหนึ่งได้มันต้องเจอไปเรื่อยๆทำไปเรื่อยๆครับไม่มีปัญหาเพราะว่า เรื่องหนึ่งกว่าจะกลับมาบรรยายอย่างนี้เราก็ฟังไปเรื่อยๆนะครับถ้าใครดูก่อนสอบก็เลือกเฉพาะก็ย้ำอีกทีครับเลือกเฉพาะข้อที่อาจารย์เน้นในห้องหรือว่าเรามีแนวมีอะไรอย่างนี้ครับผมก็เลือกดูเนื่องจากโจทย์ของผมนี่ค่อนข้างนำเสนอค่อนข้างเยอะนะครับเป็นความตั้งใจของผมอยากนำเสนอโจทย์เยอะๆหลายๆมุมมองนะครับผมส่วนทุกท่านก็เลือกชิมเลือกช็อปได้เลยนะครับผม โอเคครับได้ไปเจอกันข้อต่อไปครับยังเป็นอัปเดตอยู่อัปเดตมีทั้งหมด10ข้อนะครับก็ไปเจอข้อต่อไปครับแล้วไปเจอกันครับสำหรับข้อ5สำหรับการอัปเดตก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ